สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องส.ส.เกษตรบันเทิงทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ มาคุยกันเรื่องด้วงนะครับ ที่ผมขึ้นหัวไว้ว่านะครับ3 ปีแล้วด้วงไม่มาเหยียบ สวนผมเลยนะครับ อันนั้นก็ใช่นะครับ หมายถึงสวนอินทผลัมนะครับ มันหายไปเลยนะครับ3 ปีมันเกิดมาจากอะไรนะครับ ผมใช้อะไรใช้วิธีไหนนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเหตุบังเอิญนะครับ ทีนี้ผม3 ปีที่ผมไม่เจอด้วงนะครับ ที่มาลงที่ต้นอินทผลัมที่ปลูกใหม่นะครับ ไม่มีเลยก็สงสัยสงสัยนะครับ ผมก็ศึกษาอยู่พักหนึ่งสังเกตอยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเจอพอดีนะครับว่า สาเหตุที่ด้วงไม่มาลงที่ต้นอินทผลัมคือเขาไปลงที่ต้นปาล์มน้ำมันนะครับ คือผมปลูกปาล์มน้ำมันไว้นะครับ กับอินทผลัมชุดแรกเมื่อ ประมาณสัก 11-12 ปีที่แล้วนะครับ ไว้ต้นหนึ่งนะครับ อยู่ข้างบ้านนะครับ ใกล้แสงไฟนะครับ ด้วงเขาจะมาเจาะต้นปาล์มน้ำมันนี่แหละครับ แล้วก็จากนั้นก็ออกจากไอ้นี่ไปแล้วก็ไปเล่นไฟนะครับ ผมก็ยังเห็นตายอยู่ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นที่สภาพดินฟ้าอากาศด้วงมันเลยหาย แต่พอมาเจอที่หลอดไฟนะครับ ที่มันเล่นไฟแล้วมันนอนตายอยู่ ผมก็คิดว่าอ้าวมันก็คงยังอยู่นี่ว่า ทีนี้ผมก็หาหาหานะครับว่าสาเหตุหาสาเหตุ ทีนี้มาเจอตอนแรกเข้าใจว่าเป็นด้วงอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มาเจาะต้นปาล์มต้นนี้ครับ แต่พอมาเจอรูนี้จำได้ครับจำแม่นนะครับ พี่น้องสวนอินทผลัมทุกท่านจำรูนี้ได้ไหมครับ นี่นะครับ ด้วงแรดนะครับ มันมาเจาะอยู่นี่เองนะครับ ผมก็ เข้าใจได้เลยแหละครับว่า เป็นฝีมือมันทั้งหมด เพราะมันกัดกินตั้งแต่อ่อนๆนะครับ แล้วทีนี้ผมจะบอก โรคใหม่นะครับโรคใหม่ก็ใหม่จากต้นไอ้ใหม่จากต้นอินทผลัมนะครับ ใหม่ที่ต้นอินทผลัมแต่เก่ามาจากต้นมะพร้าวนะครับ คือยอดนะครับที่ว่ามีหนอนยาวๆนะครับ เล็กๆยาวๆ แล้วก็กัดกินดูดกินใบนะครับ ที่ผม ฆ่ามันโดยการใช้เชลไดนะครับ ที่ต้นมะพร้าว แต่พอมันสูงแล้วก็ไม่รู้จะเอาอะไรฉีดทีนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวค่อยศึกษากันต่อไปนะครับ ส่วนวัชพืชนะครับ อันนี้นะครับ ผมแนะนำนิดหนึ่งนะครับ วัชพืชที่ไม่จำเป็นจะต้องเอาออกนะครับ เราก็เก็บไว้ในสวนของเรานะครับ เพราะว่า วัชพืชเยอะๆนะครับ มันก็ดี สำหรับ ศัตรูพืชนะครับ ที่มันมีอาหารการกินมากนะครับ มีตัวเลือกมากนะครับ จริง ๆ บางทีมันไม่อยากกินพืชที่เราปลูก แต่ทีนี้เราเอาวัชพืชออกหมด เอาอาหารเขาออกหมดนะครับ มันก็เลยเล็งมาที่พืชของเรานะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่ชอบก็กดแชร์กดไลค์นะครับ ผมทำคลิปเกี่ยวกับอินทผลัมนะครับ เป็นแนวคิดบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์ดราม่าว่าผมไร้สาระอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ก็มีอยู่บ่อยครั้งนะครับ ผมก็จำเป็นต้องเอาข้อความคอมเมนต์เหล่านั้นออกไปนะครับ ถ้ามีอะไรดีๆ ผมจะมานำเสนอใหม่พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ